สวัสดีครับ วันนี้ผมพาคุณมาในรายการ Mega Home Thailand Mega Home นะครับฮอลสามที่เราไปดูกันว่า ModernFurniture ลูกค้าให้ความสนใจขนาดไหนนะครับ ไปด้วยกัน อยู่ฮอลสามเสาร์ที่ สิบหก หน้าห้องน้ำเลยนะครับ ไปเราไปดูกัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายผู้คนไม่แน่นหนาเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าถ้าตกตอนเย็นแล้ว ผมคิดว่าผู้คนคงจะหนาตาหน้าดูทีเดียว มาแล้วครับ นี่ครับโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์ อืม บูธของโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์ครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ พบกับคุณบุญชื่นเหมือนเดิม สินค้าที่ขายดีของโมเดิร์นที่นำมาในรายการ Mega Home คราวนี้ เมกาโชว์คราวนี้ก็เป็นตู้ลิ้นชักเหมือนเดิมนะฮะตู้ลิ้นชักซึ่งมีหลายลายมาก ไม่จะไม่ว่าจะเป็น บี สี่สิบสอง บี ห้าสิบหก สำหรับ บี สี่สิบสอง นี่เป็นตู้ลิ้นชักที่ขายดีติดต่อกัน มาเป็นอันดับหนึ่ง สอง ปีซ้อนแล้วนะครับ แล้วก็งานนี้ก็มาเปิดตัวตู้ลิ้นชัก บี ห้าสิบหก ให้คุณลูกค้าได้จับจองในราคาพิเศษด้วยครับ เชิญครับ ยังพอมีเวลานะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ขอเชิญพ่อพี่น้องมาจับจ่ายจับซื้อในรายการ Mega Show ครับ Mega Show เฟอร์นิเจอร์แฟร์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ เชิญครับ